คุณผู้ชมคะหน้าพังฟังทางนี้เลยปัญหาผิวของผู้หญิงนะคะมีตั้งแต่เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะฝ้านี่หายากมากๆไหนจะริ้วรอยร่องลึกผิวแห้งกร้านคุณผู้ชมวันนี้เปลี่ยนผิวของคุณให้เป็นผิวเด็กเด้งออร่าขั้นสุดกับแพรวพิเทราโกเซรั่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นพิเศษนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดมารวบรวมไว้แล้วในเซรั่มขวดนี้ขวดเดียวเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วแล้วแต่ละตัวนะเป็น ingredient ที่นำเข้าจากต่างประเทศตัวดีๆตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมกู้หน้าที่พังๆให้สว่างกระจ่างใสอย่างแน่นอนช่วยลดเลือนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีช่วยลดเลือนเกี่ยวกับริ้วรอยร่องลึกที่ผู้สูงวัยตัวนี้ช่วยได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยผิวเรียบเนียนผิวหน้าแลดูกระจ่างใสสุขภาพดีต้องแพรวพิเทราเซรั่มค่ะ